สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราอยู่ที่เขาสวายนะครับ ตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสมาเคาะระฆัง 1080 ใบขอพรครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปชมว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด ที่เจ้าหน้าที่ได้ขายอาหารนะครับแล้วก็มีไม้ให้เคาะระฆังตรงนี้50 บาทนี่ ช่วงนี้นะครับก็เป็น ช่วงที่ พี่น้องก็ นะครับเบาบางนะครับจะมี กิจกรรมประเพณีที่เป็น ช่วงเขาเรียกว่าประเพณีขึ้นเขาสวายนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับช่วงประมาณสงกรานต์ นะครับพี่น้องก็มาชมได้นะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากมายนะครับแล้วก็มีกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับสักการะ นะครับ เอาบุญกันครับพี่น้องครับ 1080 ใบครับระฆัง เคาะให้ครบทุกใบนะครับจะได้ สมหวังสมปรารถนาครับ แล้วในระฆังนะครับก็จะมี เห็นไหมครับวิธีการเคาะนะครับ ในระฆังจะมีวัดนะครับแล้วก็ผู้บริจาค เนี่ย เป็นชื่อผู้บริจาคนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมีชื่อวัดด้วยนะครับ แต่ละใบก็จะ แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ราษฎรบ้านศรีนวล ถวายวัดศรีนวลวนารามเห็นไหมครับ แต่ละใบก็มีชื่อวัดแล้วก็มีชื่อ ผู้บริจาค นะครับ แตกต่างกันไป 1080 ใบ แล้วพื้นที่ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาจาก จุดทางเข้า ตรงนี้นะครับด้านหลังจะเป็นมณฑปนะครับมณฑปประดิษฐาน รูปปั้นรูปหล่อรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่ดูลอตุโลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ ครั้งล่าสุดนะครับที่เรามาก็เมื่อประมาณ3 ปี 3-4 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่เจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับ ยังไม่เข้าอนุบาลนะครับเท่าที่จำได้นะครับช่วงนั้นมาช่วงประเพณีขึ้นเขาสวายนะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่มาก็คือมาตั้งแต่อยู่ในท้องครับตอนนี้7 ขวบกว่าแล้วนะฮะ จากจุดนี้นะครับเห็นไหมครับว่าจะมี คาถานะครับ คาถาเนี่ยแต่ละ จุดที่เป็น ระฆังแต่ละลูกนะครับ แล้วก็อ่านด้วยนะครับ ท่องไปด้วย พิปูชยามะอิมิ นาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ น่าจะเป็นบทสักการะนะครับ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เหมือนที่เราท่องนะครับอิมินาสการเรนะ บทอิมินานั่นเองนะครับ ภควโตพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต นะครับเป็นบทสวดมนต์ของเรานั่นเองนะครับ
แม่หนูขอลองก่อน
หนูหลัง อ้าวก็ตามคิวสิ
หนูขอก่อนไม่ได้หรอ ถ้าเป็นหนูหนูทำเร็วๆเลยนะ
เสียงระฆังดังก้องกังวานครับ เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับรายชื่อ ที่อยู่ในระฆัง อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไป ไหว้หลวงพ่อทางนี้ครับ
ถึงตรงนี้
ไหนเข้าทางไหนอ่ะเข้าตรงนี้ก็ได้ เข้ามาด้านในมณฑปนะครับก็จะมี รูปปั้นของ หลวงปู่ดูลอตุโลนะครับ เป็น หลวงพ่อที่ ชาวสุรินทร์นับถือมากนะครับ ขอพรด้วย
ถึงแล้ว คือไปเร็วมาก
ใช้เจลล้างมือด้วย ทีนี้เราจะไปกันต่อที่หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ อยู่ทางด้านโน้นครับ เดี๋ยว
เดินไป แม่
ก่อนไปหลวงพ่อองค์ใหญ่ครับ เรามาดูรอยพระพุทธบาทและศาลเจ้าแม่กวนอิมครับ ทางนี้ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ
นู่นอยู่นู่นเอง นี่เข้า ไปบ้าง
นะโมไตซือไตปุยกิวเขากิวลังกวงไตเล่งกำกวงสีอิมผู้ซัก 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 นะโมหุกนะโมหวกนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังกวงสีอิมผู้ซักทังจีโต โอมเกียลอหัวโตเกียลอหัวโตเกียอหัวโตลอเกียหัวโตลอเกียหัวโตสัมพออเทียงลอสิง ตีลอสิง นั่งลีลังลังลีสิง เจกเชียกใจเอียงหวยอุยติง นำมอมออปอเยียปอลอ บิก สาธุ แม่กวนอิมให้โชคสาธุ จากสักการะเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะครับเราก็จะมาที่ รอยพระพุทธบาทนะครับ คนจะสงสัยว่าระหว่างทางนะครับก็จะมีการ เนี่ยนำหินมาตั้ง เรียงกันไว้แบบนี้นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการสักการะนะครับ เป็นความเชื่อ
สร้างไว้ด้วยเหรอ นี่ อันนี้เยอะมาก
หลวงพ่อ ไป รอยพุทธบาทจะอยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ใน สถิตชนมัจฉาชื่อ มณฑปตรงนี้นะครับ
มันจะมี
สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์2525
ในรอยพุทธบาท
เยอะมาก
ไหน
นู่นอยู่ตรงนู่น
นี่ไงระฆัง
เห็นไหมครับมีหินตั้งกองเรียงรายเยอะแยะไปหมด
แล้วพ่ออยากตีระฆังอีกอ่ะ
เห็นไหมครับ เนี่ย
ตีได้ปะ
โหอันนี้อยู่ได้ยังไงเนี่ย
ทำไม
ตีละครั้งได้
พ่อระวังด้วย พ่อตีระฆังนั้นไหม
รอยพุทธบาทอยู่ตรงไหนเนี่ย จากจุดนี้นะครับมองลงไปก็จะเป็นหน้าผา นะครับแล้วก็มองเห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ที่เขาลูกนู้นนะครับ นี่ครับก็ไม่ไกลนะครับถ้าไปตามถนนที่ทางเราเข้ามานะฮะ ทีนี้มาตั้งหินกัน จุดนี้ผมก็ยังหาไม่เจอว่ารอยพุทธบาทอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เลยมีการตั้งหินสักการะไว้นะครับ
พ่อตีได้ปะ
มีระฆังลูกใหญ่อยู่ที่ ศาลาตรงนี้นะครับได้ตีได้3 ครั้ง โอเคทุ สุขสมหวังครับ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่ ให้ชมเมื่อกี้นะครับ ครับผม ที่เราเคาะระฆังจุดแรกเมื่อกี้นะครับเราก็จะ นั่งรถไปนะครับเพราะว่า บางทีก็ ค่อนข้างจะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็ประมาณ 400-500 เมตรนะครับครึ่งกิโล ประมาณนี้นะฮะ
เราเดินตรงนี้ได้ปะ
เพราะเป็นถ้าเดินลงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเดินขึ้นเนี่ย โอ้โหเป็นเนินนี่ ยากเหมือนกันนะครับ
พ่อเดินตรงนี้ได้ปะ
แต่ถ้าเป็นในช่วงเทศกาลขึ้นเขานะครับก็จะไม่มีรถจอดบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าคนเยอะจะต้องจอดด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นมานะครับไกลมาก เนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเองนะครับ เราจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ
เอาไว้ซื้อของไปด้วยดีกว่า
ไป อันนี้เราก็เคาะฝั่งซ้ายก่อนขาขึ้นแล้วก็ขาลงก็เคาะฝั่งขา
พ่อไปดูตรงนี้ไหม
ไป
แมงอะไร
อันนี้คือแมลงปอนะครับ Dragonfly
แม่
หนูก่อน
หนู หนูเคาะเร็ว
พอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดให้นั่งพักก่อนนะครับขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับโอ้โหหอบเลยนะครับ
หนูไปดูที่นี่ อุ้ยแม่มาไหว้ตรงนี้ไหม มีที่ไหว้ตรงนี้
นี่ มีพระเทวดาสยามพระสยามด้วย โอ้โหขอนไม้
พ่อดูตรงนี้สิพ่อไม่ทำแบบนี้ล่ะ
ลายน่านั่งมากเลย พ่อเดี๋ยวพ่อจะทำแบบนี้เหมือนกัน
นี่
ระวังพังนะ
พริก พริก พริก
คนที่ทำผิดศีลข้อ3นะครับกาเมสุมิจฉาจาราครับ นี่ครับ ต้นไม้ต้นนี้เลยครับนำไปปลูกที่บ้านนะครับ ท่านจะต้องซ้อมขึ้นก่อนขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
อุ้ยมีหนามด้วยอ่ะ
เพราะถ้าใครผิดศีลข้อนี้ก็ จะได้ขึ้นต้นนี้นะครับในนรก ทุกอย่างคือหลักธรรมทั้งหมดนะครับที่อยู่ ในนี้นะครับความสงบร่มเย็น นะครับ
มันมีหนามด้วยอ่ะ
เห็นไหม
หนูไม่ได้เอาน้ำมากินเหรอ
ไปต่อครับ
เมื่อยแขนแล้วนะ เมื่อยอ่ะ
บันไดสูงมากนะครับโอ้โหแล้วก็ชันด้วยนะครับต้องมีความเพียรเท่านั้นครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาเกือบถึงแล้วนะครับเนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณ100 เมตรนะครับก็จะถึงนะครับแต่100 เมตรที่เหลือนะครับก็คือมีความลาดชันมากเลยนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับตรงนี้พักก่อน เดี๋ยวให้มองลงไปดูข้างล่างนะครับว่า นู่นไกลมากครับ โอเค
มันมีสีทองด้วยเหรอ
ก็สเวมัด
เอาพักก่อนพักก่อนพักก่อน
จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเอง
ว่าน้ำเป็นสเวมัด
ไม่มองไปด้านล่างคือสี มองไปด้านล่างเป็นสีม่วง
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
โอ๊ยไม่ได้เอาน้ำมาด้วยต้องลงไปเอาไหม
ไปครับด้วยสภาพอิดโรยแต่ว่าด้วยความศรัทธาแรงกล้านะครับ ทำให้เขาลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งครับ
โอ้นั่งก่อน มันจะเป็นลมเหมือน โอ้ไม่ไหวจริงๆเลย
จุดอันนี้ได้
จริงๆนี่
มันมีที่
เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับเหลือขาลงนะครับตอนนี้เราต้องให้น้ำกับไก่ชนของเราก่อนนะครับโอ้โห <laughs> สู้มาแบบโอ้โห น้ำเหงื่อล้วนๆครับ
หิวน้ำ
ดูสภาพคู่ต่อสู้ครับผม คู่ต่อสู้ยังอยู่ดีครับไหน
เฮ้ย เย็นละ
หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับ
แม่ทำแบบนี้สิ แม่ทำแบบนี้สิมันจะเย็น
เมื่อขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้วนะครับก็จะ พบ เป็น พระประธานองค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่ ชื่อว่าพระพุทธสุรินทรมงคล นะครับแล้วก็มีคาถาบูชานะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อองค์ดำนะครับ หนึ่งองค์อยู่บริเวณศาลาตรงนี้นะครับ
พาไปดูด้านหลังหน่อย
ทีนี้เดี๋ยวเราจะ
พาไปดูด้านหลังหน่อย
ไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ก่อนนะครับ
หนูว่าอยู่แล้ว
มาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ โยสุรินทปุเร
โยสุรินทปุเร
อิเทรัมเม
อิเทรัมเม
ปุริ
ปุริ
สะปัปพะเต
จัปปะทะเต
สุรินทมังคโล
สุรินทมังคโล
พุทโธ
พุทโธ
วันทามิตัง
วันทามิตัง
สิเรนะหัง
สิเรนะหัง
แล้วขอพร สาธุขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุ โอเค บริเวณ ด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านข้างรอบๆฐานของพระพุทธรูปนะครับก็จะเป็น นะครับทางเดินแบบนี้นะฮะ
ตรงนู้น
แล้วข้างล่างก็จะเห็นโห น้ำเยอะแยะเลยนะครับ
เฮ้ยมีบ้าน
เป็นบ้านเรือนของคนนะครับ
อุ้ยพ่อตรงนี้สวย
เย็นมากเลยตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้สวย
ตรงนี้เย็นมาก ไปอ้อมไป
ไปดูตรงนู้น
ได้ขึ้นได้ มีหนองน้ำใหญ่อยู่ข้างๆนะ
แล้วนั่นอะไรอ่ะ เอาไว้ถ่ายรูป นั่นเอาไว้ถ่ายรูป
จุดชมวิว
เขาจะชม
โอ้ยไม่ต้องลงไม่ต้องลงเดี๋ยวตก เสียวเสียวเสียว
หนูไม่เสียงอ่ะ
ไปทางนี้
เมื่อกี้หนูสังเกตเห็นด้านในมันจะมีแบบ
อุ้ยเสียวตรงนี้เสียวมากเลยเนี่ย
ออก
สูงมาก เสียวมากเสียวมาก นี่เดินเข้ามาข้างใน ออมมาก็จะเป็นทางออกทางเดิมนะครับ
ไม่ใช่ ทางเดินอยู่ทางนู้น
โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อไปกลับบ้านเคาะระฆังที่เหลือกันครับ ทีนี้เราจะเคาะลงไปแล้วครับ ครับ ยาดมครับ โอ้ยหนูไม่เหนื่อยเลยเนาะ อ้าวไปต่อ จะถึงแล้ว โอ้ย เหลือขั้นสุดท้ายแล้วครับ เจอวัดของตัวเองแล้วครับผมวัดบ้านระเวียง ศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับวัดใกล้บ้าน เนี่ย
น้องไผ่ นี่น้องไผ่อ้วน
ตำบล
ไม่รู้ตำบลอะไรไง
เจอสีขอแล้ว
นี่น้องไผ่นี่
วัดอะไร
น้องไผ่
วัดเวฬุวันหนองไผ่ ขวาวใหญ่ วัดระเวียงสีขอเนี่ยระแงง รัตนะโอ้โหครับผม เจอของตัวเองแล้ว
อาเซกเนี่ยตำบลยาง
โอ้ยสีขออยู่แถวนี้เยอะแยะเลย แล้วก็ รางวัลจากความสำเร็จครับ รถไอติมเหลืองรออยู่ <laughs> โอเคสาธุ